พัดลม ฮิตาชิ ติดผนัง เปิดแล้วเสียงดัง จะเป็นที่อะไร มาคอยดูกัน ตัวเปล่า มันก็ไม่ดังเท่าไหร่ เพลาก็ไม่หลวม ดังอยู่ที่ มอเตอร์ สาย ถ้าไม่ส่ายจะเป็นยังไง กดรีโมทไม่ให้ส่าย เสียงจะเงียบ เสียงเกือบไม่ได้ยิน ลองเปิด รีโมทส่ายอีกครั้ง เสียงจะดังได้ยินขึ้นมาเลย เป็นอันว่าเป็นที่มอเตอร์ สวิง มันดัง ก็คงจะต้องเปลี่ยนมอเตอร์ สวิงตัวนี้ ตัวนี้ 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 หรือไม่ก็เป็นที่เฟืองขับ ตัวล่าง สรุปแล้วเป็นอันว่าไม่เปลี่ยน มอเตอร์สวิงตัวนี้ ใช้ไปก่อน ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี โอเคนะครับ สวัสดีครับ ลูกค้ารับไม่ได้